สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม การปลูกตะไคร้นะคะ วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ในสวนนะคะ มาดูนะคะ เราปลูกตะไคร้ไว้กินเองค่ะเพื่อนๆ นี่กำลังแตกหน่อค่ะ ว้าว ต้นเศรษฐีวินสันนะคะกำลังงามค่ะ นี่กระถินกำลังแตกหน่อนะคะ แตกยอดอ่อนค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ ว้าว ลมเย็นมาแล้วค่ะ ยามเช้านะคะ บรรยากาศในต้นพุทธาลค่ะเพื่อนๆดกมากเลยค่ะ นี่ลมเย็น มาดูต้นยะนางนะคะ มีลูกเขาแล้วค่ะเนี่ยเขาติดลูกนะคะเพื่อนต้นใหญ่ คือเขาเลื้อยขึ้นต้นกระถินนะคะ ใบยะนางค่ะ ว้าว มาดูตะไคร้นะคะ นี่ค่ะเราปลูกไว้กินเองนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ เรามาดู นี่มาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆใหญ่สูงลิบเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ โอ้ยแต่ยังไม่ติดลูกนะคะ รออยู่ค่ะรออยู่ โอ้ ต้นใหญ่นะคะปลูกมาหลายปีแล้ว นี่เถายะนางนะคะ อันนี้พี่ลินปลูกเองนะคะเนี่ย ตอนนี้เราก็ทำแบบ ม้วนให้เขาเลื้อยขึ้นต้นกระถินนะคะ แล้วก็ ติดเป็นผลยะนางออกมานะคะ ก็แปลกดี เรามาดูตะไคร้นะคะ มีดอกพิกุลด้วยค่ะ ดอกเล็กๆนะคะร่วง นี่เพื่อนๆไง น่ารักนะคะ ดอกพิกุลหน่อย นี่ตะไคร้แตกหน่อแล้วค่ะ ท่านไหนยังไม่เคยเห็นดอกพิกุลมาชมได้นะคะ ในสวนต้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่น่ารักนะคะ ดอกพิกุลค่ะ ดอกไม้มงคล เราปลูกตะไคร้เยอะนะคะ หลายกอเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะลง ผักสวนครัวอีกนะคะ ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาไว้แล้วค่ะ อันนี้เราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะ จะปลูกที่ไร่หอยทากก็จะมากินค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่เราต้องปลูกใส่กระถางนะคะ ว้าว มาดูดอกไม้ดีกว่า ดอกโป๊ยเซียนสีแดงสดมาก ว้าว โอเคค่ะ